ราชธานีนะครับ
บริษัท National Healthcare System หรือ N Health ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรา จัดตั้งห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยา N Health Pathology Laboratory เพิ่มประสิทธิภาพการตรวจวิเคราะห์ให้มีความรวดเร็วและแม่นยำ พร้อมยกระดับการให้บริการทางการแพทย์ภายในจังหวัดอุบลราชธานีให้ดียิ่งขึ้น ณ บริเวณชั้น บี อาคาร ซี โรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรา จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสมเจตเต็งมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแสดงความยินดี พร้อมทั้งเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ คุณมาลินีบุญกอ ผู้จัดการทั่วไปอาวุโส ฝ่ายปฏิบัติการประจำภาคอีสาน และภาคตะวันออก บริษัท National Healthcare System จำกัด N Health เปิดเผยว่า N Health คือผู้ให้บริการด้านการสนับสนุนทางการแพทย์ และธุรกิจโรงพยาบาลให้แก่โรงพยาบาลชั้นนำ ครอบคลุมการให้บริการมากกว่า ห้าสิบ สาขา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้บริษัทเล็งเห็นถึงศักยภาพของโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรา จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นศูนย์รวมแพทย์เฉพาะทางที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ด้านการรักษาโรคมะเร็ง ที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพที่ดีในการรักษา จึงเกิดเป็นความร่วมมือกันในการจัดตั้งห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยา N Health Pathology Laboratory แห่งนี้ขึ้น เพื่อให้บริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการด้านเซลล์วิทยาและชิ้นเนื้อเพื่อสนับสนุนบริการทางการแพทย์ ด้วยมาตรฐานการบริการอย่างมืออาชีพ ที่สอดคล้องตามหลักวิชาการ นายแพทย์ธนุช ก๊วยเจริญพาณิชย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราได้กล่าวเสริมว่า โรคมะเร็งเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุขของทุกประเทศทั่วโลก จากสถิติทั่วโลกพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ในขณะที่ประเทศไทยพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ และเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์มีตัวเลขจากผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเฉลี่ยปีละ แปดหมื่น คน และมีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนคนต่อปี ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย จึงได้ร่วมมือกับ N Health เพื่อเพิ่มศักยภาพของการให้บริการ ทั้งภายในโรงพยาบาลและภายนอกโรงพยาบาล ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนื่องจากการวินิจฉัยผู้ป่วยว่าเป็นโรคมะเร็งหรือไม่นั้น จำเป็นต้องมีการตรวจชิ้นเนื้อ และการที่มีห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยา N Health Pathology Laboratory ตั้งอยู่ในโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรา จะเป็นส่วนสำคัญในการวินิจฉัยที่รวดเร็ว เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการบริการ หรือรักษาอย่างทันท่วงที ส่งผลถึงผลลัพธ์การรักษาที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงความแม่นยำของการวินิจฉัย เนื่องจาก N Health มีบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทาง ด้านพยาธิแพทย์อยู่จำนวนมาก และมีความเชี่ยวชาญเฉพาะเจาะจง ในแต่ละระบบของร่างกาย การรายงานผลจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับแพทย์ผู้รักษาอีกด้วย
วันนี้ก็มาขอแสดงความยินดีกับการเปิดห้องปฏิบัติการทางพยาธินะครับของ N Health ที่โรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ คณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและก็การเปิดห้องปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยในเขตจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียง ทั้งนี้ผมก็ขอให้การเปิดห้องปฏิบัติการในครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับ รับใช้พี่น้องประชาชนในจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงครับ ขอบคุณครับ
บริษัท National Healthcare System หรือ N Health นะคะ เป็นบริษัทผู้นำทางด้านการตรวจวิเคราะห์ของประเทศไทยนะคะเอ่อเราให้บริการทางด้านการตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการนะคะ แล้วก็ได้เล็งเห็นศักยภาพของโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรานะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่รักษาคนไข้มะเร็งนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทางในการรักษานะคะ ที่ดูแลคนไข้กลุ่มนี้นะคะ เราจึงมีพันธกิจร่วมกันนะคะ ในการก่อตั้งห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยาขึ้นในโรงพยาบาลนะคะ เพื่อช่วยส่งเสริมศักยภาพในการดูแลคนไข้โรคมะเร็งนะคะ ให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ ห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยาก็คือห้องปฏิบัติการที่ตรวจทางด้านเซลล์วิทยา แล้วก็ทางด้านชิ้นเนื้อค่ะ ซึ่งคนไข้กลุ่มโรคมะเร็งอะค่ะมีมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการตรวจด้วยชิ้นเนื้อเพื่อวินิจฉัยว่าตัวเองเป็นมะเร็งหรือไม่นะคะ การรักษาที่ได้ผลอย่างแม่นยำและรวดเร็วนะคะ จะส่งเสริมให้แพทย์น่ะได้รับการรักษาที่ถูกต้องคนไข้ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีค่ะ